ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
เออ
เฮ้ย
ไอ้รีบตื่น
ลัก lucky block ฮะเฮ้ย
ตื่น อะอะอะไรลัคกี้บ็อกเหรอวะ
เออกูฝันอะไรว่า lucky block เปิด lucky block อะไรสักอย่าง ช่างมันมีมีมีอะไร
อ๋อ
อะไรวะ
อาบน้ำแล้วเราพรุ่งนี้เราตอนวันนี้เราก็ต้องไปเกาะไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไอเกาะชาบอดี้อ่ะ
โอ้พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เช่าเรือไปแล้วดิ วันนี้
อ๋อเหรอไปไปอาบน้ำให้เพื่อนกูหน่อยเร็วไป
อาบ อาบน้ำเป็นคนเออ
เออน่าโอ้เห็นเห็นเห็นไอ้นั่นกันตั้งแต่อนุบาลแล้วเพื่อนเลย
โอ้โห เออ
โอ้บอยโอ้
ดีมกูมีสิ่งที่กูอยากทำมานานแล้ว
ฮะ บอยอย่าอย่าอย่า บอยอย่า บอย
อ๋อ
บอยพอพอพอ
อ่ะไปชักโครกแป๊บนึงโอเค
เร็วๆเหอะเร็วๆเหอะ
ล้างมือละ
โอ้ยวันวันนี้เราต้องใส่ชุดเลยไหม
อ่า อืมอืมใส่ไม่มีอะไรใส่วะ
ฮะ
เออเอ้ย ชุดสวยดีนะ
อืม
ไปดีกว่า
ไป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 
หิวข้าวแล้ว อ่า
แล้วไมค์มายังเนี่ยนัดไมค์ได้นัดไมค์ไว้ป่ะเนี่ย
ไม่น่าจะแบบว่าไม่มา
ไหน อะ ไม่อยู่
โอ้ดูห้องไม้ดี
เออว่ะสวยจังวะ
ดูห้องไม้ดีโอ้โห
ห้องไมค์กับหวานโคตรสวยเลย
ทำไมเราไม่เลือกห้องนี้วะ เออ แล้วแต่หวานไม่มาเหรอวันนี้
เออหวานไม่มาโอ้ยวันนี้หวานไม่มาหวานไม่มา เออ
ไม่ไหมไม่
มาอยู่อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไม่
อยู่นี
อ้าว่
โอ้กว่าจะลงกันมานอนกันไปกินข้าว
โอ้มาถึงกระดูกเลยชิบหายบอยมึงอะ
เอามึงอะตื่นช้า
โอ้ กินกันมาเลยปะเร็ว
อ่าครับครับครับ
อ่ะครับครับครับพี่ครับโอ้โหมาถึงกระดูกกูเลยกูเพิ่งตื่น
อืม
อืมเออ
อ่า
ครับ อืมเอาแค่นี้แหละบอย
อืมอืมเอา
เอาเร็ว
เอา
เชี่ยกูกูกูบอยกูกลัว กูไม่เคย
กูว่าดูข่าวกูกูดูข่าววันนี้ก่อนเผื่อมีฆาตกรหลุดมา
ก็นี่ไงเนี่ยไอเนี่ยฆาตกรเนี่ยอะไรวะ
อาจจะ อะไรวะเนี่ย
ฮะ
เอ่อประตูชำรุดปิดปรับปรุงกรุณาเปิดใช้อย่า
อย่าเปิดใช้งานขอบคุณค่ะ
อย่าเปิดแล้วเปิดเออ ตรงนี้โอ้ยแล้วจะไปยังไงเนี่ย
โอ้ ไปไงวะในทางไปเรือเอ้ยทางนู้นมันมีประตูนี่เพื่อน
อ๋อประตูด้านหลังเหรอ
ลืมนะเนี่ยมันมีประตู
ใช่ใช่
เอ้ย
ว่าแต่
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอน
มันอยู่ทางไหน
ตรงนู้นจำได้จำได้
แต่ตอนที่เรามา
ฮะ
แต่ตอนที่เรามานี่ตรงนี้มันไอ้นี่นะ มันเปิดได้นะ
ก็มัน เออไงมันใช้ได้แต่ ทำไมรอบนี้เออช่างมันเถอะ
เมื่อคืนพายุเข้าเหรอ
ไปเร็วปะ
ฝนตกหนักไงช่วงนี้ฤดูฝนเนี่ยเพื่อน
อืม
อืม
นี่ไง
เออทางนี้แหละ
เออแล้วหวานอ่ะ
หวานไม่มาวันนี้หวานไม่มาไม่น่ามา
ไม่มาอีกเหรอ อ๋อ
หรือไปรอที่เกาะแล้วมั้ง
ใช่
อืมไปพี่เรือเนี่ย
ไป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 
นี่ไงทางเรียบร้อยเลย
อุ้ยบอย
เอออะไร
คนขับเรือแล้วนั่นน่ะ
อะไรไหนเอะ
ใครอ่ะ
แต่มีอะไรอ่ะ
นั่นไม่ดูดิ
บาปแห่งโทสะ
ดูรีบเดินนี่
อ่ะไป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 
บาปแห่งโทสะเมเดียวดัส
ใช่เหรอ
เออเขาน่าจะมาดีมั้ง
เออ เฮ้ย
เดี๋ยวดู
มาไม่ดีแล้วเฮ้ยมาไม่ดีแล้วมาไม่ดีแล้วมาไม่ดีแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมาแล้ว ตามมาแล้วหนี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 
แฟนคลับ Official
ไอ้บอยกูจะอัดคลิป <laughs> มาสามสอง
สิบ
หนึ่งไอ้ <laughs> กูจะได้อัดคลิปไปในวันเนี้ยมันดึกแล้วเนี่ยเร็ว
เออโอเคโอเคโอเค
เอามา
สิบ
ไอ้
น่าเล่นเกมรอละ
อ่ามามามา
มามามา
สาม
ไม่ชื่อฟ้าร้อง
สอง เฮ้ย
<laughs>
กูจะได้อัดคลิปใหม่ พร้อมนะ
อืมสิบ
สามไอ้
มาอย่าพูดดิ
สาม เฮ้ย
เอ้า
กูไม่อัดแม่งแล้วไอ้เหี้ยไปออกเซิร์ฟไอ้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมคุงนะครับผมตอนนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft กับไมค์กับบอยนะครับผมเย่ฮู้
ครับผมเย่
เย่ฮู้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 วันนี้ผมมาเปิด
โอ้ย
Lucky Block สู้กับใครครับน้องบอย
อืมแบบไอ้บาปแห่งโทสะเมเดียดัสครับผม
ใช่ครับผมเออบอย
ครับ
มึงดู <laughs> เอาตื่นแล้ว
น่าจะหลับใน
ตื่นแล้วเอาตื่นแล้วเหรอน้องน้องตื่นแล้วเหรอครับ
หลับใน
<laughs> โอเควันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block สู้กับเมโลเนดัสหรือบาปแห่งโทสะใช่ไหมครับน้องบอย
ครับผม
โอเคเรามาเปิด lucky block กันเลยนี่มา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 นี่นี่เตรียมของให้อย่างดีเฮ้ยบอยมึงว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่เหรอเพื่อน
อ๋อก็พนมมือห้านิ้วแล้วก็โค้งคำนับสวัสดีครับอะไรอย่างงี้
เปิด lucky block สักทีมา วันนี้นะครับเรามี lucky block Marvel lucky block Future lucky block Omega นะครับแล้ว lucky block ที่โคตรดีบวกแปดสิบนะครับผมเป็นไง
โอ้โห
โกเมล่า
easy
easy ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่เปิด lucky block กันเถอะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน
นี่ หลังหลังบ้านนี่ไงดีมคุง
อ้าว ไปกันคนละทิศเลย
ใช่หรือเปล่าว่าตรงนี้ไง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหมาะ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 โอ้โหวิวดีด้วย
เหมาะ อุ้ย
จื้อจึ๊บ
ตายซะไอ้เหี้ย
ปะ
นี่ตรงนี้ที่โล่งทุกคน
มิวเดี๋ยวเนี่ย
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้ไหนนะ
สักสักที่
ต้องเราจะ
จะตีกันทำไมเนี้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย
อะไรอะไรไม่มาหา โทษทีเรา
<laughs> คีย์บอร์ด โอเค
เป็นไง
เราจะเริ่มเปิด lucky block ไหนก่อนดีครับเพื่อนๆอุ้ย ไม่เราพี่น้องกันฮะ
นี่นี่นี่ นี่ วางวางวางมึงวางมุมนี้วางมุมนี้มาวางมุมนี้นะคนละมุม
อ่ะ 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 เอาแล้วอีกคนหนึ่งใครวางอ่ะ
แล้วมา
ฮึบจุ๊บ เอ้ยได้ของดีอะคร
โอ้
โอ้ยเพชัร
บอุ้ย
เพชร
โอ้
ผีผีเข้าผีออกแล้วมึงอะ
เอาดู
อุ้ย
เอ้ยเอามาเอามาเอาแอปเปิ้ลนะแอปเปิ้ล
ไม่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 ให้ไม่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 ไม่อ่าอ่าพี่ขอโทษพี่ขอโทษอ่าไปไปอย่าไปฟ้องแม่นะอ่ะเอาไป
ถ้าถามถ้าเด็กถามถ้าเด็กถามว่าไมค์กับดีมเป็นอะไรกันนะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เนี่ยแหละ
พ่อคือหลายคนนะคือหลายคนบอกกันนะหลายคนจิ้นกันมากในเม้นต์น่ะแต่คือผมกับไมค์เป็นพี่น้องกันนะครับทุกคน
แอนลาว
เป็นได้แค่พี่น้องใช่ไหม
อย่าคิดมาก
เอา
ที่แบบล่าล่าล่าเอาใครใครมันเปิดในตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบอย บอยไหม <laughs> บอยดูเพื่อนกูขังไม้ไว้
ใครมันเปิดเลย
กูขังไม้ใน
เงียบ
lucky block
แล้วก็กดเลยเพื่อนกด
ปึ๊บ ไม้จะโชคดีหรือไม่
อยู่ด้านนอก
เอาเหรอ
อุ้ย
เอ้ยของดี ทุกคนเราได้ของดีอะแก
ของดีมีประโยชน์ แป๊บนึงนะมันจะมืด
ป้าบ เอ้ยได้วิลเลจมาน้องอุ้ย
อืม
เฮ้ยดาบ
เอ้ยทุกคนเราได้ hero helmet ว่ะ ถือว่าดีนะ
ฮีโร่อะคาเดเมีย
อะไรน้องอะไรน้องบอยเองเอออะไรครับเป้าวะ
ขอโทษครับน้องชาย
อ่าไม่เป็นไรครับพี่ชายฮะเดี๋ยวอะไรนะ
ผิดผิดผิดแล้ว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 
<laughs> เฮ้ยบอยมีอะไรให้
ฮะ โอ้ อีดอก
<laughs> อุ้ยฝนตกเป็นลางไม่ดีแน่เลย ไม่นะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรบอย
ทีม
เฮ้ย อ่าได้นะน้องบอยอุ้ย โอ้ยบอยอย่าหาทำบอยกูค้าง อย่าหาทำเด็ดขาดโอ้โห กูจะตายบอยอย่าหาทำ บอยไม่บอยบอยกูกูจะกูกู
กูเลิก
กูกูไม่ตายกูไม่ตาย
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรบอย
มือลั่น
เออ โอ้กูบอกว่าอย่าหาทำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอย บอยโอ้กูตายจนได้
อยากอะไร
ไม้ได้ของดีไหมครับน้อง
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือนี่คือดี
หมายถึงได้ของดีจัดๆเลย
ไม่ได้เลยครับ
แต่พาม
เอาเพิ่มเฮ้ยกางเกง
กางเกงอะไรเอ่ย
บูเอเซน
อะไรบวยบวย บวยบวยอะไรวะ
บวยบวย
ทุกคนดูคน
บอยเอ้ยมาเออบอยบอยบอยพี่กูมีอะไรให้กูมีอะไรให้
พี่
ไม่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 เกาะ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 ชุดเกาะเอาไปเอาไปนี่โคตรดีอ่ะบอกเลยอันนี้นี่เอาเอากันไฟไป
พี่กู เฮ้ยเฮ้ย ไหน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  ไอสัตว์มันก็แค่หมดอ่ะ
กันไฟไปอ่า
ไอสัตว์กูติดพิษบอกกันไป
อ่าอ่าอ่าบอยบอยบอยมียาแก้พิษ พิษกว่าเดิม
ไอดีมนี่กูให้
ไหนเพื่อน
เฮ้ย
วิให้กูเหรอวิเดอะฮัก
เฮ้ยอ๊ะ
เดอะฮักคิวเมดว่ะทุกคนให้
ให้
เฮ้ยพี่ดีม
ให้ ครับ
ว้าว
นี่ดีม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 
อะไรอ่ะ
รอบนนมืนครับทุกคน
ดีมดีมลองตีน
ไหน โอ้โหทำไมบอยใจป่าจังอะน้อง ไหนครับน้องไมค์มีอะไรให้เหรอ เอ้านี่บอย
ดูดิ
<laughs> ไมค์อยู่ไหนอะเอ้า
เอาเฉย
อ่าไหนไมค์มีอะไรให้
เนี่ย เอาเอากรอบปะ
เอาเอาเอาครับ เหมือน
เอาแขนมาแล้ว
อุ้ยได้ดาบเดดพูลพี่เค
ไมค์พี่พี่ก็มีอะไรให้ครับ
ดิม
แมว
ได้ดาบเดดพูลอ่ะ
อย่าหาทำอีกเลย
อย่าทำ
โอ๊ย
เอาเยอะเหรอ
ทุกคนครับอย่าหาทำครับอย่าหาทำ
ไม่
อย่าทำคนหลัง โอ้โหลุงหรืออะไร
โอ้ยกูจะตาย กูจะตายบอยกูจะตาย ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวว่ะแมง
ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวหรอแม่ง
จะตายแล้วเนี่ย
ไม่ไหวหรอ
จะตายแล้วเนี่ยแมง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยบอย
โอ้โอ้
บอกแล้วใช่ไหม
ว่าอย่าหาทำ
อย่าหาทำ
ชอบบอยชอบ
โอ๊ยตายอ่ะ
นี่เพื่อนของดีอย่ากูให้เพื่อน ได้ไปเลยเพื่อน
ไหน
นี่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 
ไหน อุ้ยทำไมนายใจป่าจังอะเพื่อนกัปตันกัมพูชาบอยอย่า
กับ
บอกว่าอย่าหาทำกูค้างไอ้เวร
อย่า
คอมกูก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นโอ้โห <laughs> มาละ มาอย่าหาทำพี่บอกแล้วใช่ไหมโอ้ย
ยังไม่
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหาทำ
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ยทุกคน โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้อีสองดอก
โอ้ยแล้วเมื่อไรเมื่อไรฝนมันจะหยุดตกวะเนี่ยโอ้โหแม่งเริ่มมันก็คูณความแหลกแล้วกูก็จะตายเอาโอ
ก็
โอเคมึงให้กูตายเลยก็ได้ มึงจะเหลือครึ่งนิดนึงไว้ทำไมวะเนี่ย ผู้สว่างที่สดใส
บอกแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์ว่าอย่าหาทำ
อย่าทำยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้โหกูจะตายแล้วเนี่ยเพื่อน
ดิม
ว่าไงเพื่อน
จำไอตอนที่กูเปิดได้นี่ได้ใช่ไหมไอ กับของกัปตันกัปตันอเมริกา
อย่าหาทำ
อย่า
แล้วมึงเห็นโล่โล่ทั้งหกอันปะเออกูโยนทิ้งหมดเลย
ดีมากเพื่อนไม่งั้น
ก็
ไม่ไม่ได้ไม่ที่มึงที่มึงค้างเมื่อกี้พอโล่หกอันเมื่อกี้
เราจะหลุดหมดเลย ใช่เหรอ
เออ
ไอ้สดี อู้เดี๋ยวดูดิไฟไหม้หมดเลยแหละเพื่อน
ไม่เป็นไรมันไม่ถึงบ้านเรา
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่า
อย่าหาทำ
จะทำ
ยังไม่จบ
ก็อยากก็ต้องใช้คำนี้กับไอ้บอยเนี่ยแม่ง
อย่าหาทำ
ไม่ไหวว่ะแม่ง
ไม่ไหวว่ะเบงอุ้ยเหี้ย
อะไรอะบอย
อุ้ย
ไอ้บอยเรามีอะไรให้อะน้องรักอุ๊ย บอย บอยเพื่อน
เฮ้ยสไลด์
เอาก่อไปอุ้ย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 สลามไม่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 
โอ้
เฮ้ยตั้งแต่เปิดมานี่คือยังไม่ได้ดาบเลยว่ะทุกคน
กูได้ดาบเดดพูลมา
ได้แต่ก่อทุกคน
ได้แต่ได้แต่
ไม่เกิด
เสียงหลง
อุ้ยได้ดาบแล้วมามึงมามึงมา มึงมา ก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกมาดิ
อ้าว not not join the game
ฮะ not just the game
not
น็อตน็อตเข้ามาเยี่ยม
อุ้ยบอยบอยบอยมันตัวกระจึงหนึ่งอะ
not เข้ามาเยี่ยม not เข้ามาเยี่ยม
เนี่ยขนาดเท่าของบอยเลยนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
<laughs> ทุกคนเอากี่ไลค์ดีวันนี้
เอาสักประมาณห้าล้านไลค์
เอาร้านร้าน
ล้าน
ห้าล้านไลค์
โอ้ห้าล้านไลค์กูว่าวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
แบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ขอห้าร้อยไลค์พอ
ขอไอศกรีมด้วยนะ
ห้าร้อยไลค์พอ
ขอไอศกรีมด้วยนะร้านหนึ่ง
อืมบอยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวบอยจ่าย
ได้ได้เลย
<laughs>
<laughs>
บอย
ไอ้
บอยชิบหาย เฮ้ยทุกคนอะ
บีมเนี่ย กูเก็บดาบเก็บดาบเทพๆไว้นะ
ไหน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 
อันเนี้ย
วิเดดพูลเหรอ
เดโท
คาตานะปะ
เออบูเดสบูเดสบูเดสคาตานะ
อ่ะคือแค่โชว์ไม่ได้ให้กูใช่ไหม
เออ
แล้วมึงทิ้งใส่กูด้วยนะ กูโคตรรักมึงเลยว่ะเพื่อน
อ่ะดาบกากๆอ่ะ
เอาที่สบายใจเพื่อนเอ้ยทำไมกูบินไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย
มึงมึงอยากมึงอยากบินได้ปะ
คุณปากได้นะ
อยาก เกมโหมดใช่ไหม
มึงต้องทักทักไปบอกของคนที่ที่มึงชอบไปแล้วก็รอเขาตอบว่าไม่แค่นั้นแหละ มึงบินได้อะ
เนาะ
<laughs>
โคตรเจ้ากาดอ่ะ
มาทุกคนเราเรากลับบ้านกันเถอะแล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ
พิก
เดี๋ยวเราจะใช้ดาบที่กากที่สุดก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่เราจะได้สู้กันอย่างเมามันนะครับทุกคน
Minecraft กราส ครับผม
ดาบที่กาดที่สุดคือดาบลูกมากพี่ดิม
ฮะฮะฮะ
อืมใครพูดอะไรไม่มี
ดาบที่กากที่สุดอะไรนะไม่ได้ยิน
ไม่มีพี่เออทำไมพี่บอยเป็นคนเนี้ยพูดอะไรก็ไม่รู้อ้าได้ได้ได้
เอ้า
<laughs>
เอ้าเมเดียรักกูเป็นไรอ่ะ
ไหนเพื่อนเดี๋ยวเราไปหา ตอนนี้คือทุกคนคือผมบินได้แล้วครับก็ไม่ได้อะไรล็อกไหนไม่
งงเนาะ
อ๋อเขาโดนไฟเราไงตอนที่เราเปิดลัคกี้บ็อกกับเพื่อน
อ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้น้องน้องไม้อยู่ไหนครับน้องไม้
no ไม่
เอ้ย
ตอนนี้เราสู้เราพร้อมที่จะสู้หรือยังครับทุกคน
ไม่พร้อมครับ
กูแดกแก๊สแล้ว
มาถ้าเกิดเราพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทุกคนแล้วก็ไปเลยไปลุลุยไปเอาไอ้บอยเปิดแล้วว่ะบอยเปิดแล้วว่ะ บอยเปิดว่ะเอาตามเว้ยเอาตามเว้ย เฮ้ยอะไรวะยังไม่ทันได้ใช้ดาบโหดเลยอ่ะน้องเอ้าสู้กันเอาตายแล้วเอ้าโอ้โหทุกคนบอยเมื่อกี้ไม่ใช้ดาบเลยวะเพื่อน
มึงเห็นที่กูใช้ไหมนะ
เฮ้ยดาบแค่นี้
นี่มาดูมาดูมาดูดู damage
เมลิโอดัสแพ้ สุดยอด
เนี่ยดู damage ดิ
โอ้โห
ไหน damage เท่าไหร่อะ
นี่มาเลย
ของกากที่สุดเลยนะ
ใช่เหรอ โอ้ โอ้โหเออว่ะ เอาไปไปเพื่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอืมอืมมึงมึงมึง
อ้าว
อุ้ยอุ้ยเอาบ่อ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 
โอ้ย
เฮ้ยบอยบอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอย
ฮะ
นี่มันเรือยอชต์ของคนอื่น
เอาชิบหายเลย
อ่ะ ไปแล้วจ้า
เดี๋ยว
ไม่อยู่
โอเคครับทุกคนก็บทสรุปนะครับคือเราชนะนะครับผมนะก็ชิวๆแช่บอย
แล้ว
ใช่
Easy
เออ
เออ
ได้บอยได้
ดีดนิ้ว
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมแล้วก็ My Boy ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้บ๊ายบาย
ไปแจ้
คำซามิดาบ๊ายบาย